ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็ เจอเจอกันเช่นเคยนะครับผม เอ่อวันนี้ ก็ผมจะออกมาตามผึ้งนะครับ แต่พอดีนะครับผม เนี่ยครับ อากาศเนี่ยเพิ่งมีแดดนะครับผม เอ่อผมจะไปตามผึ้งจุดที่ผมเจอตัวไว้แล้วไม่ได้ตามนะครับ ผึ้งไม่ออกจากรังนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีฝนปล่อยๆนะครับผม เนี่ยครับ แดดเพิ่งออกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครับผม ก็เพิ่งจะเห็นแดดนะครับ ผมก็เลย ไปตามผึ้งมันไม่มีตัวผึ้งนะครับผม ก็เลยมาดู รังที่ตามไว้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับผม มันไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ที่ผมลงคลิปไว้วันนั้นนะครับ ที่มีรังซ้อนกันนะครับผม รังนี้ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยว มันจะมีรัง อีกรังหนึ่งถัดไปด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารังนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็รังนั้น ก็น่าประมาณก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าวันแล้วนะครับผม ไปดูซิว่า จะมีความคืบหน้าไหมนะครับ นะครับ รังที่ไม่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ไปดูรัง ถัดไปครับผม จะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ครับ แต่ว่านะครับ รังนี้ น่าจะได้สิบกว่าวันแล้วนะครับผม แต่เขาไม่ยอมทำอะไรเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องหวังนะครับผม น่าจะนะครับ น่าจะติดอากาศหนาวนะครับผม นะครับ ให้สังเกตดูตัวผึ้งนะครับ ไม่ออกจากรังครับผม นี่ครับรังนี้ได้สิบกว่าวันแล้วนะครับผม ถ้าปกติถ้าเขาทำนะครับ ก็น่าจะตีได้นะครับผม แต่นี่เขาไม่ยอมทำนะครับ อันนี้รังใหญ่นะครับผม นี่ครับอยู่แค่นี้เองครับ เกือบเกือบ ครึ่งเดือนได้ครับผมนี่ครับ ถ้าเขาทำก็น่าจะตีได้นะครับ แต่ตัวนี้ ดูท่าแล้วไม่น่าจะทำแล้วนะครับ เนี่ย ข้อเขาจะอยู่ ก่อนนะครับ แต่เขาจะย้ายรังไปทำที่อื่นนะครับผม ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นแล้วครับ โอเคครับผม ยังมีอีกหลายรังนะครับ ไปต่อครับผม อีกรังหนึ่งครับผม อ่ารังนี้ก็ไม่อยู่นะครับผม จะอยู่ช่วงนี้นะครับ ไปสองแล้วนะครับผม นี่ครับ รังนี้ก็ ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับตัวเยอะนะครับผม เนี่ยครับ น่าจะเป็นเพราะอากาศนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คง น่าจะเป็นแหล่งหากินนะครับผม ครับต้นนี้ครับผม กิ่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกรังหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในป่านี้แล้วครับผม แต่รังนั้นผมไม่ได้ลงคลิปไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะยังอยู่ไหมนะครับ เข้าไปดูกันครับผม อ่ะครับนี่ครับ อีกรังหนึ่งอยู่ในนี้นะครับผม ก็รังเมื่อกี้นะครับที่หายก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลกันครับผมนี่ครับ ก็แหล่งหากินแหล่งอาหารก็ก็มีนะครับผมนี่ครับ เป็นป่ามันนะครับผม กว้างนะครับ แล้วก็ รังที่แรกที่ผมเข้าไปดูนะครับก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม ที่หายนะครับที่ที่ที่เขาไม่อยู่นะครับผม อยู่ตรงนั้นมีสองรังแล้วก็ ย้ายหนีรังหนึ่งแล้วก็อีกรังก็ไม่ทำอะไรนะครับผม รัง รังเมื่อกี้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รังที่สี่ครับผม อยู่ในนี้ครับผม นี่แค่ฝ่ายเดียวนะครับผมยังมีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งกันนู้นนะครับผม คนละฟากกับ ป่านี้นะครับผม ก็ฝั่งนั้นก็จะมีประมาณ สามสี่รังเหมือนกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว เราเข้าไปดู อีกรังหนึ่งครับผม ไปครับ ครับผม ก็มาถึงแล้วนะครับผม ก็เป็นที่น่าเสียใจอีกแล้วนะครับผม นี่ครับอยู่ตรงนี้เองครับผมนี่ ไม่อยู่นะครับ นี่ครับ สังเกตรอยจุดๆนะครับผม รอยผึ้งเกาะนะครับแต่ยังไม่ทำรังกระดาษเลยนะครับผม ไปอีกแล้วครับผม ก็รังนี้ เดินเข้ามานะครับ ประมาณร้อยเมตรได้นะครับผม นี่ครับกว่าจะตามเจอแต่ละรังนะครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับผม อยู่เหมาะมากเลยนะครับ แค่นี้เองครับผม แต่เขาไม่อยู่นะครับ นี่ครับไปสามแล้วนะครับผมจากสี่รังนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดู ยังมีอีกนะครับผม เดี๋ยวไปต่อครับผมไปครับ ครับผม เรามาดูรังที่นะครับผมน่าจะหนีนะครับ แต่ไม่หนีนะครับผม นี่ครับ รังนี้ผมตีไปแล้วนะครับผม นี่ครับ ครับผมตีไปแล้วนะครับถ้ายังจำกันได้นะครับผม รังนี้ที่ผมตีนะครับ ก็ ทำรังขึ้นมานะครับ ได้นิดเดียวนะครับผมไม่ถึงศอกนะครับแล้วก็ หยอดตัวไปประมาณฝ่ามือนึงนะครับผม แล้วก็ถอดออกหมดนะครับผมเขาจะไม่ทำต่อนะครับ นี่ครับ รังที่อยู่ข้างทางนะครับผมนี่ครับ ตรงเสาไฟฟ้านั่นแหละครับถ้ายังจำกันได้นะครับผม นี่ครับไม่หนีนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างต่อหรือว่าจะอยู่ไปก่อนนะครับ ตอนผมตีนะครับผม ตัวเขาถอดออกหมดแล้วนะครับ ก็ เป็นผึ้งอ่อนทำไปได้นิดเดียวนะครับผม แล้วเขาก็หยุดนะครับ ฝั่งนี้ย้อนแสงนิดนึงครับผม ก็ เท่าที่ผมดูนะครับ ขนาดนะครับ ก็น่าจะเท่าเดิมนะครับผม ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าเขาใหญ่ขึ้นนะครับแสดงว่าเขาทำต่อนะครับผม อันนี้คือ ยังเท่าเดิมอยู่เลยนะครับ ก็สงสัยเขาจะอยู่ไปก่อนนะครับผมแต่เขาไม่ทำอะไรนะครับ เนี่ยครับตัวผึ้งก็ไม่ออกนะครับผม นี่ครับ ก็ เดี๋ยวไป ที่อื่นต่อนะครับ ถ้า ผึ้งออกจากรังนะครับผมจะขี่รถไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ จะดูตามดอกหญ้านี่นะครับผมนี่ครับ ตามดอกหญ้าพวกนี้นะครับ ถ้า มีตัวผึ้งนะครับ ก็จะได้ตามนะครับผมถ้าไม่มีก็คง กลับครับ โอเคครับผม ไปต่อครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม ไปเจอกันครับสวัสดีครับ